สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อีทนะคะอ่าเป็นกรดไหลย้อนมาประมาณสิบกว่าปีค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อน ชอบกินส้มตำของมันของดอง กินเสร็จแล้วก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ อาการของกรดไหลย้อนก็คือ แน่นท้อง จุกคอ หายใจไม่ค่อยออก แล้วก็เหนื่อย ฉี่บ่อยมาก หมอก็ให้ยามาทานก็คือ ยากระเพาะ ยากรดไหลย้อน แล้วก็ให้ยาคลายเครียด ก็ทานไปแล้วไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะ่ะ ก็เลยมาเจอฮาชิ GRD นะคะ เขาบอกว่าทานไปเม็ดแรกอะ่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีจะเห็นผล ทานไปประมาณ ยี่สิบ นาทีอะค่ะ มันจะมีความรู้สึกเย็นนะคะ เย็นตรงตรงคอเราลงมาเลยอะค่ะ ตอนนี้เขาก็ทานได้ประมาณ สี่ กล่องแล้วค่ะ อาการก็เริ่มดีขึ้น แน่นท้อง แน่นคอ เหนื่อย หายใจไม่ทั่วท้อง แล้วก็ฉี่บ่อย อาการพวกนี้หายไปหมดเลยค่ะ ขอบคุณฮาชิ GRD นะคะ